ครับสำหรับมื้อนี้ผมก็มา กราบ พ่อปู่ศรีสัตตนาคราชครับ ที่วัดป่าพุทธอุทยานอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเนาะครับ เหตุผลที่ผมมามื้อนี้ก็เพราะว่า ผมฝัน เห็นเพิ่นอีกครับ ผมคิดว่าเป็นเพิ่นนั่นแหละครับ ที่ไปหาผม ในความฝันที่ผมติดตามเพิ่นไปนะครับเพราะทุกครั้งที่เพิ่นมาหาผมก็มีโชคมีลาภครับ ครับมื้อนี้ผมก็มีโอกาสก็แวะมากราบเพิ่นอีกรอบนึงครับ ครับ ก็เลยนำดอกไม้มา ถวายเพิ่นครับ พ่อปู่ นี่ครับเป็นสาเหตุที่ผมเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ ตัวเลขแล้วก็ แต่ก่อนผมก็เฮ็ดคลิปทั่วไปเนาะครับ แล้วก็ กบหน้าเพิ่นก็แนะนำให้มาเฮ็ดคลิป คือกับกบหน้าครับ แล้วอันนี้ผมก็มักคือกันครับ เพราะว่าผมได้มีโอกาส มาเข้าวัด สิ่งที่ผมมักที่สุดก็คือเข้าวัดได้ทำบุญนี่แหละครับ เหตุผลที่ผมเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับตัวเลขนี่ครับจุดประสงค์หลักของผมนะครับ คือได้เฮ็ดบุญตลอด แต่ก่อนผมก็บ่ค่อยได้ เฮ็ดบุญปานใดนะครับทั้งๆที่ผมก็โตผมก็เติบโตมาจากวัดนะครับ เป็นเด็กวัดบวชเรียนมาครับ แต่แค่นี้ก็ได้มีโอกาสมา ครับ เดี๋ยวผมสิถวายดอกไม้ ปู่กันครับ วันนี้ลูกก็มา กราบปู่อีกรอบนึงครับ สิ่งใดที่ลูกล่วงเกินปู่ก็โปรดอภัยให้ลูกเด้อครับ ครับ ขอให้ลูกพบเจอแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภเด้อครับปู่ครับ ผมสิถวายน้ำก่อนครับ ลูกมามื้อนี้ก็บ่ได้มาลบหลู่ครับ มาเพราะความศรัทธาครับปู่ครับ เก้าดอกนะ แม่นบ่ หนึ่งสองสามหนึ่งสอง สามสี่เก้าดอก
บางคนก็พากันจุดแต่15ดอก16แผ่นฟ้า15แผ่นดิน
เก้าตัวเราต้องจุดเก้า
แล้วลองเอาเก่าอ่ะ
เก่าเนาะที่เก่าเฮาล่ะ
ถ้ายามขอคือเก่า
แม่น
แต่ถ้าแก้บนน่ะ
โอ้ลมพัด
จะ16
แต่ตอนเข้ามาก็ฝนตกตลอดเลยเนาะ มื้อนี้ลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภจากปู่อีกครั้งหนึ่งครับ ขอตรงๆปังๆเด้อครับปู่ครับสำหรับมื้อนี้ สำหรับ FC เพิ่นที่เพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นก็สิได้มาร่วมทำบุญนำครับปู่ครับ ขอตรงๆปังๆครับ สาธุสาธุสาธุ ครับ แค่นี้ผมสิมาเสี่ยงขอโชคขอลาภจากปู่ครับ จากธูปดอกนี้แหละครับ ลมก็พัดอยู่เนาะ
อยู่ข้างในกระเป๋า
ลมพัดตลอดเลยไหม ได้แล้ว สาธุสาธุขอตรงๆปังๆเด้อครับปู่ครับงวดวันที่ 1 กันยายนพ.ศ. 2564นี่ครับ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภแด่เด้อปู่ครับ สาธุสาธุ ธูปบ่ค่อยไหม้ดีนะ แข็งโป๊กเลย ครับเพียงนี้เฮาก็มารอลุ้นตัวเลขครับ ที่ปู่สิให้เนาะครับ ขอมันมาเด้อปู่ลูกหลานก็ลำบากกันทุกคนเนาะครับก็อยากมีโชคมีลาภมาพึ่งบารมีของปู่ครับ ขอให้ปู่ให้ <coughs> ลูกหลานสมปรารถนาและก็ท่านผู้ชมที่มาเบิ่งนำกันนี่ก็ขอให้เขาสมปรารถนานำเด้อปู่ครับ อันนี้เลขฝาน้ำครับที่ผมเปิดถวายปู่ครับคือวิ่งนี้ล่ะ
เลขอะไร
ครับ อันนี้เลข25เด้ครับ เลข25ไหมเลข25ตรงกับสถานที่ที่อีกที่หนึ่งครับ ที่ผมไปเบิ่งมาครับ แล้วก็เพิ่นก็ให้โชคผมมานะครับ อันนี้เลข25เห็นบ่ครับ
คือประจำ
ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมไปเบิ่งเอาเด้อว่าผมไปได้โชค
จะ 09
แล้วก็มีเลข2นำแหม
ไหน
09หรือว่านี่เลขฝาน้ำ09หรือว่า60ก็ได้06ก็ได้เนาะ09
อืม
25เขาทำบอกแล้ว
ครับพี่น้อง เดี๋ยวมารอลุ้นเลขตัวที่2กันครับ
อย่าบอกได้ถึงมา4 5 6ครึ่งงวดก่อน
อันนี้เลขตัวที่2ครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายทางนี้เนาะครับ แต่ยังบ่ทันเห็นดีครับ เลขตัวที่1เลข4ครับ ตัวที่2เลข5บ่
ธูปคือสิหัก
แม่นบ่
ธูปมันคือเป็นแตกๆอะคะ
เลขถูกแปลแค่ยังไง
เออ
อุ้ยธูปคือสิหักออกครับ เดี๋ยวรอก่อนครับ ผมว่าเลข5 4 5ครับ4 5เนาะตัวที่2เลข5ครับท่านผู้ชม หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขใดครับ เลข5นี่ครับ มันแตกๆได้ครับ
45เดี๋ยวถามบางเตื้อ3นะครับเด้อ
ทำนาที่ 5 นะครับ
ว่าถูกมันแตก
เดี๋ยวเรามารอลุ้นเลขตัวที่3กันเนาะครับ
ของพี่เมฆไม่ค่อยชัดพี่เมฆเอาเข้าไป เข้าไปใกล้ๆ
ชัดแจ๋วเลย
เลข5ครับ 45เดี๋ยวรอรุ่นเลขตัวที่3กันครับ
ลมมาทางผีทางตัว
อันนี้รอบที่3เลยเด้อครับท่านผู้ชมที่ผมจุดนี่ แปลกคือกันนี่ผมบ่เคยเจอกรณีแบบนี้จักเทียครับ ธูปดับไหมครับ โอ้ลมพัด
ลมแห้ง
จุดจังไดล่ะ
เยอะชัดเลย
ติดยัง
มาหน่อยหนึง
เอาอีกพี่ เอาใส่
รอบที่3นะครับจุดนี้ครับ
ดีเด้อ
ตะกี้จุดเทื่อเดียวก็แล้วเลยเนาะ
แม่น
อันนี้3รอบเลย ถาดูนะครับเด้อเลขธูปรอบนี้
ครับ
ของเจ้าปู่นี่
ท่านผู้ชม
2ตัวแรกสี่
ผมจุดครั้งที่3แล้วครับ แปลกบ่ครับแปลกบ่ อุ้ย <laughs> ตกใจครับ
ชุดมือเฉพาะ
<laughs> ตกใจพร้อมครับแล้วก็แปลกใจแล้วก็ ไฟโดนมือพร้อมครับ ลมพัด
ลมมันเข้าทางพี่เมฆ
ลมทางไหนล่ะ
อ่ะลองเบิ่ง
ตัวที่3บ่ทันได้เด้อปู่
โอเค มาแล้วล่ะ จังจังจังเลยปู่เด้อ3ตัวตรงๆไหม
มันแตกอีกรอบสอง
ดับอีกแล้วดับอีกแล้ว อุ๊ยฮ้อน
มาแล้วนะมาแล้ว ติดแล้วล่ะ
ติดอยู่นิดนึง
ติดแล้วบ่ ขอตรงๆปังๆเด้อครับปู่ครับ งวดวันที่1กันยายนพ.ศ. 2564นี่ครับปู่ ลูกหลาน ครับสำหรับเลข ที่ปู่เพิ่นให้มาเนาะครับเลขตัวที่3ก็คือเลข7ครับ457ครับ ท่านผู้ชม
แต่ถ้าบอกถึงงวดที่แล้วเนาะมันออกอย่างนะ
7
750
750ครับ
4เท่ากับ
4เท่ากับ0
4เท่ากับ0หรือว่าเลขตัวเก่าครับ
057เหรอ
หรือว่าสิมาอีกครับ
มามางวดเดียวเนาะเราให้ตัวเก่าใส่เลย
ครับ457สำหรับงวดวันที่1กันยายนพ.ศ. 2564ครับ
ก็สิได้แล้วก็ทุลักทุเลได้บ่ติด
บ่ติดอยู่3รอบ 4รอบ
จุด 3 4รอบ
ครับปู่เพิ่นก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
ครับ
457ครับผมงวดวันที่1กันยายน64ครับ
ครับสำหรับเลขธูปเนาะครับ ผมก็ขอจากปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ปู่เพิ่นก็ให้ 457 ครับงวดวันที่ 1 กันยายน พศ 2564 ครับ ก็เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงครับ คือเก่าครับ ขอให้โชคดีทุกๆคน
457หรือ451
457 ก็ได้ 451 ก็ได้ครับ แล้วแต่คนมักครับกับพิจารณาเบิ่งเนาะครับ ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับพบเจอแต่สิ่งดีๆครับ ฝากกดติดตามช่องเขยอีสานใต้ไว้นำเด้อครับช่องน้อยๆนี่ครับ แล้วก็ฝากช่องของกบหน้า
ขอบคุณ FC ทางกบ
อ๋อแล้วก็ขอบคุณ FC ทางของกบหน้าด้วยครับ ที่เขามากดติดตามให้กับผมเนาะครับ ผมก็ดีใจหลายๆครับที่ FC ของกบหน้าเพิ่นเขามากดติดตามให้เนาะครับ ครับ เดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดคลิปดีๆ แล้วก็หาตัวเลขดีๆ ที่ว่าตรงๆปังๆ มาให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ